สวัสดีเช้าวันพุธนะครับ ที่ 17 นะครับ พาพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งในครัวว่า วันนี้เราได้เมนูอะไรกินกันครับ ฮัลโหล สวัสดีเช้านี้ ทำอะไร
กำลังเฮ็ดกับข้าวกับหัวหน้าจ้า อ่อม กำลังสิหมกปลา
อะไร
ไข่ปลา
ว้าว ตอนไปซื้อที่แรกว่างไหนก็
หมกขี้ปลา เดี๋ยวแม่จะพาไปซื้อหมกขี้ปลาไปซะพี่น้อง
ซื้อแล้วๆ นี่
ปลาไปแล้ว เหลือบอกว่ามันมีขี้ปลาอยู่ ว่ามีแต่ไข่ปลาซั่น มาฮอดเฮือนไข่ปลาอีก
ไข่ปลา พี่น้องอยากกิน อยากกินออขี้ปลา ออขี้ปลา คิดฮอดแต่อังกอร์พาเฮ็ด แต่นี่เป็นไข่ปลาครับพี่น้อง แล้วก็เมนูทำผ่านไปแล้ว อหย่างเอา ยังหัวเราะ คือหัวเราะ นี่ มาเร็ว เดี๋ยวเบิ่งสิก็จะแกงแล้วไหม แกงอ่อมครับพี่น้อง แกงอ่อมเนื้อ ว้าว ร้อนไหมแตก ข้าว <laughs> เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งพ่อสูบน้ำมาตอนนี้ว่ามันได้หลายส่ำใดแล้วนะครับ ว่ามันลดส่ำใดแล้ว เพราะว่าถ้าสูบแห้งก็สิ คันมีปลาก็จะเก็บปลา แล้วก็ถมดินนะครับ เพื่อสิได้ให้มันแน่น ส่วนสิฮอดปิดวง เอ้ย ส่วนสิฮอดเปิดวง ให้มันได้ตั้งเวทีนะครับ อันนี้เป็นที่ตรงข้ามหน้าบ้านครับพี่น้อง ก็เยื้องๆ บ่เชิงข้ามพุ้นครับพี่น้อง ที่ตรงนี้ตะกี้เพิ่นก็ประกาศขาย แต่ว่าเพิ่นเอาป้ายออกแล้ว เพิ่นบอกว่าบ่ขาย แต่ว่าก็บ่แน่ฮะ ไปเว้าเพิ่นฮะ เพิ่นใจดี <laughs> ที่ตรงนี้ คุณแม่ได้อะไรกินครับ ฮะ ปลาทู
เจียวไข่
เจียวไข่ ว้าว รถบัสจากสิงห์บุรีครับ พ่อโชค ก็คือมาอยู่นี่เลย บอกว่าไปซ่อมรถว่า ไปซ่อมมันรถได้บ่กี่มื้อ คิดฮอด คิดถึงหัวหน้า <laughs> คิดถึงหัวหน้า ผมจะกลับไปอยู่กับหัวหน้า กลับมาอีหลีพี่น้อง พี่น้องสามารถมีจัด พี่น้องอยากไปเที่ยวไปหยังเป็นแบบครอบครัวใหญ่นะครับ หรือว่าหมู่บ้าน ก็สามารถมาเช่ารถของพ่อได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้จะไปดู อันนี้มาทางลัด ที่จริงมันมีทางอีกอยู่ พื้นที่ตรงนี้ครับ นี่ครับ พื้นที่ใหม่ ที่ใหม่นะครับ ตรงนี้เขียวๆนี้ แล้วก็สระนี้นะครับ ก็จะถมให้มันเป็น <coughs> ให้มันแน่น จะได้มาตั้งเวทีซ้อมใหญ่ แล้วก็หันไปทางพุ้น จังสิบ่ พี่น้องจังสิบ่ได้อยากไล่ <laughs> อัปเดตกันครับ โอ้ย ตายแล้ว น้ำ ฮัลโหล สวัสดีพ่อโชค เป็นไง ใกล้เสร็จแล้วยัง
ใกล้แล้ว
อุ้ย น้ำคือเหม็นแท้ ว้าว ใกล้แล้ว มีปลาไหม มี มาสูบแต่เหิงแต่เช้าบ่
ฮะ
มาสูบตอนไหน
เช้า
กี่โมงอะ ตี 5 <laughs> 5 ครึ่ง
ขยับท่อลง
นี่ อุ้ย มาเก็บปลาด้วยพี่น้อง
นี่มีปลาเนี่ย ปลาเยอะเลย
อะไรนะ
ปลาเยอะ
ปลาเยอะเลย ถ้าเสร็จให้ทันก่อนเที่ยงนะ เราจะได้เก็บ พอรอบบ่ายเราจะได้ไปใส่เสียงเพลง ฝากผลงานเพลงครับพี่น้อง เทื่อสุดท้ายครับ มื้อนี้มันกะสิไปอัดเสียงอีกรอบนึงนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ